เขียนชื่อบนหัวกระดาษด้วยนะครับทุกคน
ครับผม
เฮ้ย โอ้ย หกเลอะพื้นหมดเลย นาย
ครับผมเหรอ
นายชื่ออะไร
ผมชื่อดีมครับ
ดีเลยดีม เดี๋ยวตามครูมาหน่อย
ตามไปไหนครับอาจารย์
ไปเอาไม้ถูพื้นกับถังน้ำช่วยครูหน่อย
โหครู แม่งเป็นผมด้วยเนี่ย
มาเถอะนะ
ครับครับ
เดี๋ยวเธอถือของตามครูไปแล้วกันนะ
ครับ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 
โอ้ นี่ดรีมเธอไม่คิดจะช่วยครูทำความสะอาดเลยหรือไง
ครูทำเองเลยเสียเวลาผมทำข้อสอบหมด
นี่เธอไม่มีน้ำใจเลยเหรอเนี่ย
โหครูผมก็เดินไปเอาถังน้ำมาให้แล้วนี่ไงครู
เดี๋ยวหนูทำให้เองค่ะ
เอางั้นเหรอ
ค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
อีกขี้ประจบเอ้ย
เอาละ เธอชื่ออะไร
ชื่อน้ำว้าค่ะ
เธอกลับไปนั่งทำข้อสอบได้แล้วนะวะ
ค่ะครู
เดี๋ยวครูจะออกไปข้างนอกนะ พวกเธออยู่กันเงียบๆอย่าคุยกันล่ะ แล้วก็ห้ามลอกข้อสอบกันด้วย อย่าลืมนะ ว่านี่คือการสอบชิงทุนไปต่างประเทศ ถ้าเธอเพื่อลอกข้อสอบเนี่ย เธอก็จะเสียสิทธิ์ไปด้วย เข้าใจนะ
ค่ะ
ครับ
โอ๊ย เธอปามาทำไมกี้
เอาข้อสอบให้ฉันลอกซิ
เออลอกหน่อยดิวะ
ไม่ได้อะนี่เป็นข้อสอบชิงทุนนะ
แล้วไงไม่ว่าจะสอบอะไรอ่ะแกก็ต้องให้พวกฉันลอก
อยากโดนดีอีกเหรอน้ำวะฮะ
ดีม
โอ๊ย กี้ กี้ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ทำไมแกไม่ใส่ชื่อฉันกับดีมลงไปในโปรเจกต์งานฮะ
ก็พวกแกสองคนไม่ช่วยทำอ่ะ
โอ๊ย ไม่ช่วยทำแล้วยังไง
ก็มันเอาเปรียบกันไง
นี่ไง หน้าที่พวกฉัน แกเอาไปดิ
คนจนๆแบบแกคงไม่ปฏิเสธเงินนี่หรอกใช่ไหม <laughs> ได้ข่าวว่าแม่แกป่วยอยู่ไม่ใช่หรอ แกต้องไปขายของแทนแม่ไม่ใช่หรอ รับเงินนี่ไปซะแล้วใส่ชื่อฉันกับดีมลงไปในโปรเจกต์เข้าใจไหม ไป
นี่พวกแกทำบ้าอะไรกันเนี่ย
นี่ ฉันบอกให้ใส่ชื่อฉันลงไปแกกล้ามากนะที่ขัดคำสั่งฉันอะ
ต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่แค่สั่งสอนนะ ถ้าเกิดแกยังมากวนประสาทฉันกับกี้ โดนเละกว่านี้แน่
ค่าเสียหาย ไป
พวกแกสองคนรวยจะตายอ่ะ พวกแกจะมาสอบชิงทุนแย่งฉันทำไมอ่ะ ถ้าพวกแกอยากได้ทุนจริงๆเนี่ยนะ ทำไมแกไม่ตั้งใจทำด้วยตัวเองอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเงิน มันเป็นเรื่องแพ้ชนะ
ถ้าเกิดพวกเราได้คะแนนดีหรือได้ทุน พ่อแม่ของพวกเราก็จะออกซุปเปอร์คาร์ให้เว้ย
คนจนๆอย่างแกไม่มีวันเข้าใจหรอก เลิกพูดมากได้แล้ว เอาข้อสอบมาลอกเดี๋ยวนี้
ไม่ได้
แกแน่ใจนะ
แม่เธอออกจากโรงพยาบาลแล้วนี่นะวะ
พวกแก คิดจะทำอะไรอ่ะ
ก็คิดว่าจะส่งลูกน้องของพ่อฉันเนี่ยไปทักทายแม่แกหน่อยไง
รอบนี้อาจจะหนักหน่อยนะ
แล้วรอบเนี้ยไม่มีค่าเสียหายให้นะ เพราะว่าลูกน้องพ่อฉันเนี่ยคงไม่มีเงินหรอก
นี่พวกแก อย่ามายุ่งกับแม่ฉันนะ
งั้นก็เอาข้อสอบมาลอกสิ
เอาละหมดเวลาแล้วครับ ส่งข้อสอบได้
ครูทำเงินตกค่ะ
อ้าว ขอบใจนะน้ำว้า
ไม่เป็นไรค่ะ
โห อีโง่
เอาละ เดี๋ยวครูขอเวลาสัก1 ชั่วโมงตรวจข้อสอบก่อนนะ พวกเธอนั่งรอกันก่อน
ครูคะ ครูสอนที่นี่เหรอคะ หนูไม่เคยเห็นหน้าครูเลย
เปล่าหรอกครับผมโดนจ้างมาคุมสอบครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษนะ
อ๋อ ค่ะ
เอาล่ะ ครูตรวจข้อสอบเสร็จแล้ว อยากรู้คะแนนกันหรือยัง
อยากค่ะ
คะแนนน่ะ อยู่ที่หัวกระดาษ ใครที่ได้คะแนนดีที่สุดเตรียมแพ็คกระเป๋าไปต่างประเทศได้เลย
นี่มันอะไรกันอะ
มีอะไรเหรอ
ทำไมกี้ถึงได้0 คะแนนล่ะคะ
ของผมด้วยเนี่ย
แล้วเธอล่ะน้ำว้า
หนูได้เต็มค่ะ
ครูคะครูตรวจผิดหรือเปล่าคะทำไมของน้ำว้าถึงได้เต็มแล้วทำไมของกี้ของดีมถึงได้0 คะแนนล่ะคะ
ไม่ผิดหรอก ครูตรวจซ้ำตั้ง3 รอบเนี่ย
ตรวจผิดแล้วครู ถ้าเกิดน้ำว้าได้เต็มเนี่ยพวกเราสองคนก็ต้องได้เต็มสิเพราะพวกเราอะลอกจากน้ำว้า
เฮ้ยไอ้ดีมไอ้ปากสว่าง
อ้าว อย่างนี้เธอสองคนก็ทุจริตอะสิ
โอ้ยครูช่างเรื่องทุจริตไปก่อนเถอะนะครูเคลียร์ก่อนเลยว่าทำไมพวกเราถึงได้0 คะแนนอะ
ก็เพราะว่า ข้อสอบของแต่ละคนน่ะ ไม่เหมือนกันไงล่ะ
แล้วทำไมครูไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะคะ
ถ้าบอก ครูก็ไม่รู้สิ ว่าใครขี้โกง
งั้นครูก็ต้องให้พวกเราสอบใหม่
ใช่ครับ
ครูไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่ครู ตัดสิทธิ์เธอสองคนออกไปแล้ว
งั้นครูก็ต้องตัดสิทธิ์อีน้ำว้าออกไปด้วยเพราะมันเนี่ยให้เราสองคนลอก
สุดท้ายเนี่ยแกก็พรากอนาคตไปจากฉันได้นะกี้ สะใจแกมากแล้วใช่ไหม
ครูไม่ทำแบบนั้นหรอก ครูได้ไลฟ์สดไว้แล้ว ตอนที่ครูไปข้างนอก ครู และคนอื่นๆได้ดูไลฟ์นี้หมด ทั้งคณบดี อธิการบดี ได้ดูกันทั้งหมด เธอและนายดีม บังคับข่มขู่น้ำว้า เพราะฉะนั้น น้ำว้าไม่ต้องสอบใหม่ และได้ทุนไปต่างประเทศ
คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆเหรอ รู้หรือเปล่าว่าพ่อแม่หนูเป็นใครอ่ะ อยากตกงานมากละสิท่าเป็นแค่ครูรับจ้างเนี่ยกล้าดียังไงมาทำกับหนูแบบนี้
อันที่จริงอ่ะ ผมไม่ใช่ครูหรอก
แล้วแกเป็นใคร
ผมเป็นสปอนเซอร์ เป็นเจ้าของทุนการศึกษานี่แหละครับ เพราะฉะนั้น ผมถึงต้องมาคัดเลือกคนได้ทุนด้วยตัวเอง
อ้าวนั้นเท่ากับว่า คุณแฝงตัวมาตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ
ใช่
กี้ทำไงดีวะ
คิดว่าพ่อแม่รวยแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ นี่ ผมจะบอกอะไรพวกคุณนะ ในโลกแห่งความจริง ถ้าไม่มีเงาของพ่อแม่แล้วเนี่ย คุณสองคนน่ะ มันก็แค่เด็กที่ไม่มีอะไรเลย ทำตัวไร้สาระไปวันๆทั้งทุจริต และขี้ขโมย
เฮ้ยพูดดีๆนะเฮ้ยใครขโมยอะไร
ก็เงินในกระเป๋ากางเกงของนายไงดีม ส่วนเธอ คงไม่ต้องบอกนะว่าเธอซ่อนไว้ที่ไหนกี้ เอาเงินคืนมา แล้วฉันจะไม่เอาเรื่อง ทีนี้ ก็ไปรับโทษทางมหาลัยซะ
เอ้าแล้วไหนบอกไม่เอาเรื่องไง
เรื่องขโมยเงินน่ะ ผมไม่เอาเรื่องแต่เรื่องโกงข้อสอบอ่ะ ยังไงก็ต้องโดนลงโทษ เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
แล้วคุณสองคน ถ้าเธอยังไปยุ่งกับน้ำว้าหรือแม่น้ำว้าเขาอีกผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด อย่าลืมนะ ว่าผมมีไลฟ์อยู่
ออกรู้แล้ว ไป
ขอบคุณนะคะ ทั้งเรื่องทุนแล้วก็เรื่องที่คอยปกป้องหนูอะ
เธอเป็นคนดี ฉลาด และที่สำคัญที่สุด เธอคือคนซื่อสัตย์ คุณสมบัติครบทุกอย่างแบบนี้ คุณได้รับโอกาสดีๆจากผม แล้วก็ไม่ต้องขอบคุณผมหรอก ตั้งใจ ใช้ชีวิตให้ดีแบบนี้ไปก็พอ
หนูสัญญานะคะ ว่าถ้าหนูเรียนจบเนี่ย หนูจะตั้งใจใช้ชีวิตให้ดี แล้วก็คอยช่วยเหลือคนอื่น ให้สมกับวันนี้ที่หนูได้รับโอกาสค่ะ
ผมจะรอดูความสำเร็จของคุณนะ
หนูกำลังแต่งหน้าสวยไปเจอคู่นัดบอร์ดอยู่นะแม่งั้นแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคู่นัดหนูจะรอนาน หน้าดำขนาดเนี้ย ดูสิ จะกล้ามาเจอฉันไหม เฮ้ย คุณ ขยับรถออกหน่อยฉันออกไม่ได้ คุณ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว คุณ กลับมาก่อน คุณ นี่คุณ
อ๋อ ไป ไปกินข้าวซะ ฉันไปละพอดีว่าฉันมีนัดอะ
เฮ้ยไอ้ตองนี่เป็นคู่นัดฉันเหรอ หี แม่คิดอะไรอยู่เนี่ยถึงนัดคนปัญญาอ่อนแบบนี้มาให้ฉันน่ะ
อ้าวแย่ขอทาน ฉันให้เงินเธอไปนิดเดียวเนี่ย มากินข้าวร้านหรูแบบนี้เลยเหรอเดี๋ยวเงินก็หมดหรอก นี่คู่นัดเดทฉันยังไม่มาอีกเหรอ แต่ไม่เป็นไร ยังมีอีกคน
คุณอาร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณคือ
กี้คู่นัดคุณค่ะ
งั้นผมว่าเราไปนั่งตรงนั้นกันดีกว่าครับ
ค่ะ
น้อยไอ้หมอนี่มันกล้านัดเดทพร้อมกันสองคนเลยเหรอ คิดว่าหล่อมากมั้ง คิดว่าฉันจะปล่อยให้ลอยนวลหรือไง
คุณอาร์ตมารอนานหรือยังคะ
ยังครับ
อ่ะที่รักคะทำไมคุณมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ใครเหรอคะคุณอาร์ต
ฉันเป็นเมียของเขาค่ะและฉันก็กำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ด้วยนะคะ อ๋อโอ๊ย โอ๊ยเจ็บท้อง
คุณอาร์ตนี่คุณมีลูกมีเมียแล้วเหรอ
โอ๊ยเจ็บท้องอะคุณ
ทุเรศที่สุดเลย
เธอนี่มัน สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดมาก นี่ เอาเงินไปเยอะๆเลย นี่เอามือมา นี่รับไว้ เธอเนี่ย สุดยอดมากเลยอ่ะ ฉันนี่อยากเทนักครั้งนี้มานานแล้ว
อ้าว
เธอเนี่ยถูกใจฉันมากเลยนะอย่ามาเป็นขอทานเลยมาทำงานให้ฉันดีกว่ามา
คือฉัน
ไม่ต้องคิดเยอะมาไป ที่นี่เป็นบ้านของฉันเองอ่ะ จริงๆฉันมีอีกหลังหนึ่งนะใหญ่กว่านี้แต่ว่าพ่อกับแม่ฉันอยู่อ่ะหลังนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ฉันจะให้เธอทำอะไรดีนะ เป็นคนขับรถก็คงไม่เหมาะ งั้น เธอเป็นแม่บ้านก็แล้วกันงานง่ายๆดี
ง่ายกับผีนะสิ ไข่เจียวฉันยังทำไม่เป็นเลยเว้ย
แล้วนี่ เธอชื่ออะไร
ชื่อ ชื่อน้ำค่ะ
อ๋อ น้ำ แล้วเป็นไงมาไงได้มาเป็นขอทานเนี่ยฮะ ยังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่เลยอายุเธอเนี่ยเผลอๆน่าจะพอกับฉันน่ะ
อ๋อ พอดีว่าฉันตกงานนะคะ ก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า ไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างอะฉันก็ไม่ได้ส่งเงินให้เขามา2 เดือนแล้วมั้งคะ
เอานะ ตอนเนี้ย เธอมีฉันแล้วไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเธอมาเริ่มงานพรุ่งนี้นะส่วนวันนี้เธอก็ไปพักผ่อนก่อน ดูท่าทางแล้วเธอน่าจะไม่ได้อาบน้ำมานานน่ะแล้วก็น่าจะไม่ได้นอนที่ดีๆมานานแล้วสิท่า ไป เดี๋ยวฉันพาไปดูห้อง น่ากินนี่
ลองกินดูสิคะ
น้ำ นี่ รสขนเกลือคว่ำใส่ชามข้าวต้มเหรอน้ำ
เค็มเหรอคะ
โคตรเค็ม
ขอโทษนะคะ พอดีว่าน้ำทำกับข้าวไม่เป็นนะคะ
อืม ฉันเชื่อ ใส่แค่นี้พอ ลองชิมดู
อืม อร่อยนะคะเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลยว่าคนแบบคุณเนี่ยก็ทำอะไรแบบนี้เป็นด้วยอะ
ก็ ฉันอยู่คนเดียวบ่อยนะ ออกไปกินข้าวข้างนอกทุกวันก็คงเบื่อ ก็เลยฝึกทำอ่ะ เธอเองก็เหมือนกันนะ เวลาที่แต่งงานไปแล้วทำกับข้าวไม่เป็นเนี่ย อายคนอื่นเขาแย่นะ
ค่ะ นี่ ฉันรู้หมดแล้วนะว่าคุณอะไม่ได้มีลูกมีเมียคุณโกหกฉัน
ผมก็นึกว่าคุณรู้นานแล้ว
นี่อย่ามากวนได้ไหม คุณรู้ใช่ไหมว่าพ่อกับแม่คุณกับพ่อกับแม่ฉันเนี่ยอยากให้เราสองคนแต่งงานกันอะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่า ว่าแม่ของผมเนี่ยอยากให้ผมแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เหมือนกันอะ
ยายคุณหนูน้ำว้าอะไรนั่นน่ะเหรอ ฉันสืบมาหมดแล้วว่ายายนั่นน่ะเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ เขาไม่ได้มาเจอคุณด้วยซ้ำไม่ใช่หรอ แค่เนี้ยก็รู้แล้วว่ามันน่ะไม่ได้สนใจอะไรคุณ
อีบ้านั่น กล้าเรียกฉันว่าคุณหนูเอาแต่ใจงั้นเหรอฉันไม่เอาแต่ใจตอนไหนกัน
คุณจะแต่งงานกับผมให้ได้เลยว่างั้น
ถ้ามันจะทำให้ตระกูลฉันยิ่งใหญ่เนี่ยฉันก็จะแต่ง คุณอะรีบหาวันมั่นกับฉันให้เร็วที่สุดเถอะไม่อย่างนั้นนะพ่อกับแม่ฉันอะถอนหุ้นทั้งหมดแน่
ฉัน ได้ยินผู้หญิงคนนั้นขู่คุณแล้วนะคะ
แย่จังเลย เธอรู้ความลับของฉันแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่แต่งให้มันจบๆไปล่ะคะ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
ทำไมล่ะคะคุณก็ไม่เสียหายอะไรนี่มีแต่ได้กับได้อะผู้หญิงอยากจะแต่งจนตัวสั่นซะขนาดนั้นน่ะ
เพราะฉันไม่ได้รักไงล่ะ ฉันจะแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รักไม่ได้หรอกนะ อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยมันเกิดอะ อย่าทำหน้าแบบนี้สิ ฉันไม่เป็นไรหรอกนะเป็นห่วงแม่กับตัวเองเถอะ เอาไปให้แม่ซะ ฉันให้เบิกล่วงหน้า
ขอบคุณค่ะ
นี่ แต่ถ้าเธอเป็นคู่นัดบอร์ดฉันน่ะ ฉันอาจจะเต็มใจไปเดทกับเธอก็ได้นะ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ วันนี้คุณดูเครียดๆนะคะ
วันนี้ฉันคงจะโดน คนทั้งบริษัทเกลียดแน่ๆ เพราะว่าฉันจะปฏิเสธการมั่นคุณกี้
ฉันเชื่อว่าคุณทำได้นะคะ คุณเป็นคนดีอยู่แล้วอะ ยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ค่ะ
ขอบคุณนะ เออ ฉันต้องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันรีบกลับมานะ
ค่ะ ฮัลโหล เมย์ มารับฉันหน่อย เอาชุดมาด้วยนะ
ฉันมาร่วมประชุมในฐานะตัวแทนของคุณพ่อและคุณแม่ และเป็นผู้ถือหุ้นมากเป็นอันดับสองรองจากครอบครัวของคุณอาร์ตค่ะ
ครับ ยินดีครับ
ฉันมีข้อความจากคุณพ่อกับคุณแม่ ฝากมาถามคุณอาร์ตว่าคุณอาร์ตจะเอายังไงต่อกับเรื่องของเราคะ
อย่างที่ผมเคยบอกไว้ครับ ผมอะคบกับคุณไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้รักคุณแล้วก็ไม่ได้ชอบคุณ
อยู่กันไปเนี่ย เดี๋ยวก็รักเคยได้ยินไหมคะ
แต่มันใช้ไม่ได้กับผมครับ อีกอย่างเนี่ย ผมเองก็มีคนที่ผมชอบอยู่แล้วครับ
งั้นฉันขอถอนหุ้นทั้งหมดออกจากบริษัทค่ะ ทุกคนฟังฉันนะคะ ทุกคนจะยอมให้ผู้ชายเห็นแก่ตัวคนนี้บริหารบริษัทอย่างนั้นเหรอคะ ทุกคนรีบถอนหุ้นออกมาทั้งหมดเถอะค่ะ
น้ำ ทำไมคุณถึง
ยายขอทานท้องทิพย์นี่ ยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าแกเนี่ยไม่ได้ท้อง เลิกเล่นละครสักที
ใช่ ฉันไม่ได้ท้อง แล้วฉันก็ไม่ได้เป็นขอทานด้วย ฉันชื่อน้ำว้าค่ะ เป็นทายาทคนเดียวของบริษัท BSC และฉันเนี่ยก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่จะขอซื้อหุ้นทั้งหมดและร่วมบริหารงานกับคุณอาร์ตในฐานะคู่หมั้นเพราะว่าตอนนี้พวกเราสองคนคบกันอยู่ค่ะ
ไม่จริง
จริงซิยิ่งกว่าจริงอีกค่ะ ในเมื่อครอบครัวของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของที่นี่แล้วก็เชิญคุณออกไปข้างนอกค่ะเพราะว่าคนในเขาจะคุยกัน
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอ
หรือจะให้ฉันเรียกรปภ.คะ
ไม่ต้อง
จากขอทานสู่ทายาทเศรษฐีเนี่ย ละครสุดๆเลยนะครับ
ละครก็สร้างจากเรื่องจริงทั้งนั้นล่ะค่ะ
แล้วคุณยังอยากจะนัดบอดกับผมไหม
ไม่อะ
อ้าว
ฉันขอข้ามขั้นตอนเลยได้ไหมคะ เป็นมั่นเลยอะ
ใจร้อนจังเลยนะครับคุณเนี่ย ผมว่า เรามาต่อเรื่องเมื่อเช้าให้เสร็จดีไหมครับ
หุยคุณ
ไปกันเถอะครับ
ไปไหนคะ
เถอะหน้าไป